มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เทียบชัดประสิทธิภาพวัคซีนโมเดอร์นาและไฟเซอร์ค่ะ แสดงผลการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หนึ่งสองเจ็ดสาม โมเดอร์นาและวัคซีน บี เอ็น ที หนึ่งหกสอง บี สอง ไฟเซอร์ ในประเทศกาตาร์นะคะ โดยทำการประเมินการเกิดการของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากการได้รับวัคซีนโมเดอร์นาและวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการศึกษาพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนโมเดอร์นาครบ สอง เข็มจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม รายนะคะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ราย แล้วก็มีเพียง สาม รายที่มีอาการรุนแรง ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่ไม่พบรายที่รุนแรงถึงขั้นวิกฤต หรือนำไปสู่การเสียชีวิตนะคะ ส่วนในกลุ่มของผู้ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบ สอง เข็มจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ราย มี เจ็ด รายที่มีอาการรุนแรง และ หนึ่ง รายที่เสียชีวิตนะคะ โดยการติดเชื้อที่เกิดขึ้นภายหลังจากได้รับวัคซีนครบแล้วทั้งสองกลุ่มจะมีความสัมพันธ์กับภูมิคุ้มกันที่ลดลงเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ข้อระบุนะคะว่าจากการติดตามผลหลังได้รับวัคซีนเข็มที่สองไปแล้วระยะเวลา หก เดือน พบว่ากลุ่มที่ได้รับวัคซีนโมเดอร์นามีการติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มผู้ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์มีการติดเชื้อสะสมภายหลังจากที่ได้รับวัคซีนนั้นสูงกว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ยังพบอีกว่าในกลุ่มประชากรที่ได้รับวัคซีนโมเดอร์นาจะมีแนวโน้มการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และติดเชื้อรุนแรงต่ำกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์นะคะ โดยความแตกต่างของวัคซีนทั้งสองนี้จะเริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่ได้รับวัคซีนเข็มแรกผ่านไปแล้ว สาม สัปดาห์ อย่างไรก็ตามสรุปแล้ววัคซีนโมเดอร์นาจะพบอัตราการติดเชื้อภายหลังการได้รับวัคซีนที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ซึ่งมีความสอดคล้องกับงานวิจัยก่อนหน้านี้แสดงถึงระดับภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันในผู้ที่ได้รับวัคซีนทั้งสองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ